เพื่อนทำอะไรอ่ะ
ปลาเจ้าเหยื่อฉลามเผื่อเพื่อนอยากแบบว่า อยากขายฉลามอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเพื่อนอยากเปลี่ยนสีผมเอาสีผมอะไรดี
เปลี่ยนดีกว่า
สีผม
จับ
ห้องสีอะไรอ่ะ
เวลาค่าหัว
ไปปะล่ะ
ได้นะมารับหน่อย จะไปกะลาด
เดี๋ยวนึงเพื่อน เชียไม่มีใครจำได้แน่เลย ไม่มีใครจำเราได้แน่เลย ชุดไม่ส้มแต่ผมส้มแทนละกัน
ไอเนี้ย
มันยังไม่รู้ว่าเป็นเรา
โอ้
<laughs> มันยังไม่รู้ว่าเป็นเรา
ว่าไงคุณผู้หญิงเมื่อคืนฟักทองอะครับ มีอะไรเปล่าครับ อะไรอะ อะไรคุณชี้เนี่ย ฮัลโหลครับคุณ มีอะไรหรือเปล่า เขาชี้อะไรอะคุณ อะไร ต้นไม้ อะไร
ใจเย็นคุณ
อะไร กำแพงทำไม
คุณลองเปิดปิดเปิดปิด
โหลเอ้ยเหี้ย
เอ้า
นี่เขาพานจัดเลย คุณมาโชว์อะไรครับเนี่ยการที่กลางสาธารณะ ฮัลโหลเพื่อนช่วยกูด้วย
ขอโทษนะคะ
อะ ไอยเสียงคุณจังอ่ะ เดี๋ยว
เสียงคนเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เพื่อนเหรอคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไรครับคุณผู้หญิง
ชื่อส้มๆค่ะ
ส้มส้ม
ใช่ค่ะ
คุณเสียงเหมือนเพื่อนผมมากเลยอ่ะ
เพื่อนคุณชื่ออะไรคะ
ใช่เหรอ คุณโชว์บัตรประชาชนดิ คุณลองโชว์ประชาชนนะครับ เดี๋ยวมึงไอ้ ฟักทอง แกล้งกู
<laughs>
เป็นเพื่อนเลว
ไปเร็ว6 นาทีเพื่อนไปเร็ว
ไอ้เหี้ย ไม่ทันหรอกอะโหล
ทันโอ้โหมึงช้ามึงลีลาอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวค่อยรีบ
เอาบัตรประชาชนลงไงวะ
โอ้โห ลบเพื่อนลบ
บัตรประชาชน เหรอ
backspace เดี๋ยวไว้ค่อยมาแกล้งมันวันหลัง
ที่มีคนใส่ชุดฟักทองด้วยเหี้ย ว่าเขาหลอนนะ
กูบอกแล้วมัน fever
เฮ้ยมึงดูดิ
fever
ไอ้เหี้ยเขาใส่ฟักทองไอ้สัตว์เขาไม่เต็ม
มึงก็ใส่อยู่ขึ้นมา
กูโดนบังคับเหอะ
มึงไม่ได้โดนบังคับมึงให้ทำตามสัญญา
เฮ้ยเขากล้าใส่ได้ไงวะ ไอ้เพื่อนเพื่อน ใจเย็นดิ
ตรงไหนอะเพื่อน
น่าจะนัวกันอยู่ นัวกันจะจัดตอนเนี้ย
ไอ้เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่ พี่
จบแล้วจบแล้ว
บ๊อบบี้
เอ้ยขึ้นรถแล้วว่าโอ้
เอ้า ว้าว ไอ้เชี่ยเพื่อนมึงอยู่ไหน โทษครับโทษครับ
เหี้ยเลือดกูเหลือศูนย์
เชี่ย
เหี้ย
กูขับชนไม่ได้เลยดีทั้งเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงไม่ได้ก็พอละไม่เป็นไร
Okay.
แล้วมึง
เราได้แน่กูบอกเลยเราได้แน่ ไอ้เหี้ยไม่มีใครสู้เราได้กูบอกก่อน
ไปทางไหนอะเพื่อนเพื่อนให้กูไปทางไหนเพื่อน
ไฮเวย์เล่นไฮเวย์ก็ได้เพื่อนเพราะรถเราแรงมาก เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยตอนเนี้ย รถเราเป็น top สุดในนี่ละ เล่นไฮเวย์ก็ได้
กูว่าเพื่อนตายมากเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮียเราจะได้แล้วว่ะเพื่อน
เพื่อนตายยัง
ยัง
เชี่ย
ใจเย็นดิ
กระทบกระเทือนนิดนึงกูกลัวมากเลยเพื่อน
เพื่อนอย่าโลกดิ <laughs> เพิ่งเคยได้ครั้งแรกเหรอเพื่อน
เพื่อนเลือกจุดไหนเพื่อนเลือกจุดไหน
ก็เพื่อนก็ขับไปเรื่อยๆเลยเนี่ยได้อยู่แล้ว เนี่ย
Okay.
เขาดักทางได้เพื่อนนะอย่างเงี้ย
ขับวนไปเรื่อยเลย ไม่เป็นไร ได้อยู่รถเราถึกมาก ก็ตามไม่ทันหรอก
เชี่ยแล้วหน้ากูเปลี่ยนไงเพื่อนเขารู้หมดเลยทีเนี้ย
<laughs> เขารู้กันทั้งประเทศยี่หมาย
เออหน้ากูเปลี่ยนเลยแบบกูปลอมตัวไม่ได้เลยทีเนี้ย
ไอ้เหี้ยตึงจัดตึงจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเราตึงจัด
ตึงจัดว่ะ
ตึงจัด
เมื่อกี้เขาบอกเขาขึ้นรถแล้วแต่เขาดุอ่ะเพื่อน
ไม่นะมันก็ไม่ได้ขึ้นนะถ้าขึ้นรถแล้วมันก็ไอ้นี่ดิมันก็ยิงไม่ได้มันก็ตีไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เออเราก็ไม่ได้ผี ขึ้นรถแล้วมันก็ตีไม่ตายดิ
มันน่าจะเป็นที่ไม่รู้เขาก็ไปนอนตายอยู่บนรถอ่ะก็งงเหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะเฮือกสุดท้าย
เอออาจจะตีโดนเพื่อนสุดท้าย ต้องมาทำไมเนี่ย
ทำไมอ่ะอยากเปลี่ยนที่ใช่เดี๋ยวก็ลกลกลกหลบลกหลบ
เอาเพื่อนจะสลับโอเค เพื่อนจะสับขาหลอก เออลกลกลก
ลกหลบ
โอเคเพื่อนเราจะไม่ได้ยินนะ ลกหลบ
ลกหลบ
ลกหลบอะ เฮ้ยเราได้แน่เพื่อน เฮียเราจะได้แล้ว
ตามไหวก็ตามอ่ะ
เฮียตื่นเต้นว่ะ
เป็นกูก็ไม่ตามเหมือนกันจริง
เออเฮียที่20ไปสัตว์ เราจะได้แล้วว่ะเพื่อน
ลุกหลบ
ขับชนตายเองนี่ไม่เอานะเพื่อนนะ
เราลุกหลบ กลัวเพื่อนตายด้วยแหละประเด็นไม่ได้ไม่ได้ชนไม่ได้เลยเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูเหงาเชเค
เออ
เพื่อน
เอ็ดเค
ชื่อกูชื่อกูชื่อกู
เหี้ย เหี้ย
ชื่อกูชื่อกู
เหี้ยโคตรเอาจัดเอาจัดเลยเหี้ย
ชื่อกู ชื่อกู
ในที่สุดว่ะในที่สุดเราก็ได้ว่ะเหี้ยหลังจากหมั่นไส้มาหลายวัน
ล็อกหลบ
เหี้ยเอ้ยเราได้แล้ว
ไง ไม่ไปไอ้นี่ด้วย
ในที่สุด
ไปขโมยเขาด้วยเขาตีกันอย่างนัวมาถึงไม่มาจากไหนก็ไม่รู้ไปแย่งเขา
<laughs> เหี้ย ในที่สุดฝันเราก็เป็นจริงอะเพื่อน
สุดยอดว่ะเชื่อเพื่อนเพื่อนเก็บภาพไว้ไหมเมื่อกี้
ยอดว่ะ
เอาไปอวด
<laughs> โรงพยาบาลก่อนตอนนี้กูจะตายแล้ว
โอเคเพื่อนได้ เขาบอกว่าคนที่ชื่อ
อย่า
soda มาเอาเนี่ยเพื่อนไปคุยดิ ทำไมวะกูทำอะไรผิดวะเขาเรียกไปคุยอ่ะ
นะ ไอ้อะมันมี soda คนหนึ่งนะ
เขาบอกที่ได้ค่าหัวก็กูเนี่ยเพื่อนเชี่ยละกูทำอะไรผิดเมื่อกี้กูไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
อะไรอ่ะ เขาชื่อฟีฟ่าโนหนึ่ง เพื่อนเพื่อนรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักแต่เขาบอกว่าแบบคนที่ได้ค่าหัวเมื่อกี้ไง
ชื่อชื่อเหมือนชื่อ ชื่อเหมือนโลกลูกคนรู้จักกูเลย
มึงมีคนรู้จักด้วยเพื่อน
อ๋อพูดไงเขาว่าไง
เจอที่กาลาดกลาง
ไม่รู้ว่า
ได้ดิ
ชื่อที่หน้าตาเขาเป็นไงวะ
อืม
แต่เขาเป็นลูกคนรู้จักกูนะกูน่าจะช่วยได้อยู่ไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
ใช่ใช่กูรู้จักพ่อเขาอยู่
รู้จักพ่อเขาเลยเหรอ
ใช่กูรู้จักพ่อเขาเลย
เชี่ยมึงโหดจัด
จัดหัวรุ่นใหญ่
ไหนวะเพื่อน
ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
จอดรถแอ๊กแอ๊กเช็ดรถแป๊บนึง คนมันตึ้ง
เป็นล็อกรถด้วยนะ โอ้โดนแดดสวยจัด
กูใช่ไหมเฮียกูว่าแล้วไม่เห็นไหมกูเปลี่ยนสีผมสีอะไรก็สวยเฮีย
แต่งสีอะไรก็สวยมากตอนนี้ อะไร
มึงไม่ต้องมาชมกูกูบอกแล้ว
กูบอกกูหมายถึงรถ
กูบอกแล้วว่าเรื่องระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้เพื่อน
กูหมายถึงรถ กูหมายถึงรถ ดูปากกู รถ ไหนเขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเขาโพสต์เรียกเราเลยเหรอเราทำอะไรผิดวะมึงก็เพิ่งเข้ามาใช่ปะ
ไปกูก็ตีปกติหรือเปล่าแล้วกูก็เก็บปกติกูไม่ได้ขับรถชนคนอื่นเขาเลยมีแต่คนอื่นนะขับรถชนกู
เออ
ใช่แล้วกูก็เหยียบศพแต่ว่าอันนั้นมันก็ไม่เป็นอะไร <laughs> กูก็บอกแล้วว่ากูขอโทษนะ
เออ
ใช่ปะเชื่อกูไม่ได้ทำอะไรผิดนะกูทำอะไรผิดอ่ะ
เออเราก็ปกติ เออเออ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่มา
นี่ คนนี้ใช่ไหมลูกคนนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ใช่ที่เขาแย่งของเราไปอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่ลากอยู่ต้องนานนะเมื่อกี้ทำไมอยู่ๆมาชุบมือเปิด
แย่งเลยเหรอ
เอ้ามันเป็นความสามารถหรือเปล่าคุณ
อ๋อ
ใช่
อันนี้ที20ของคุณเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมคุณรวยจังเลยครับ
เพื่อนผมรวยเพื่อนผมรวย
อ่า
โอ้โห คุณสุดยอดเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้คุณได้นี่ใช่ไหมได้อะไรบ้างอ่ะ
ใช่ครับไม่รู้เลยครับมันได้อะไรอ่ะ เพื่อนเพื่อนรู้หรือเปล่าได้อะไรอ่ะ
แบ่งป้าผมหน่อยดิ
ทำไม
มัน
ต้องแบ่งด้วยอะครับผม
นี่ไงพวกผมเรียกมาแบ่งให้แบ่งนะเนี่ย
เออ แบ่งอะไรอ่ะทำไมต้องแบ่ง
แบ่งของใช่ไหมลูก
ขอแบ่งหน่อยได้ไหม
แล้วทำไมถึงต้องแบ่งอะแค่นั้นอ่ะ
ก็ไม่ได้อะไรอ่ะก็แบบเออมีน้ำใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาคุยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึง
ว่าอะไรอ่ะทำไมเขามาขอของเราอ่ะ เพื่อนได้ยินไหม ฮัลโหล
ได้ยินเพื่อนได้ยิน
เออทำไมเขามาขอของเราอ่ะ
เออไม่ถ้ามาขอซื้อจะไม่ว่าเลยอ่ะมัน
เออแบบขอของเลยอะอะไรอ่ะ
เราก็ เออได้เหรอวะ
เออมันก็ความสามารถเราบ้างกูก็ยืนแทงเขาก็ไม่ได้ยืนแทงให้มึงใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ตีช่วยใช่ไหม
จริง จริงเพื่อนจริง
เราแม่งก็ช่วยกันสองคนนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เรามีแผนเราวางแผนมานานมาก
เออเฮียเราไป
วิเชียคนข้างหลังเขาเป็นไรเออว่าบอกเขาว่ามันแบ่งไม่ได้เพื่อน
เขาอยู่ไหนก่อนเมื่อกี้ กูไม่เห็นเขาเลยนะเขานอนเขาตายเหรอหรืออะไร
กูไม่รู้เขาไม่อยู่ในสายตาเราเลยเว้ยเออแต่กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้อะไรกูจะบอกว่าแบบของในตัวกูเยอะมากกูรวยมากแค่นั้นแหละกูก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมันได้อะไรอะจะแบ่งอะไรวะ
กูไม่เห็นเขาเลยนะความสามารถเรา เออรวยจัด เออ
เอ้ยไม่ก็บอกเขาแบบถ้าจะซื้อก็ให้ได้แบบราคาพิเศษอะได้แต่ถ้ามาขอเลยมันไม่ได้
แต่เขามาขอมันไม่ได้ดีอะไรความสามารถเราอะ
เออไปไป
อะไรลูก
ครับ
สรุปของแบ่งไม่ได้นะคะแต่ถ้าขอซื้อแบบโอ้มันก็พอได้อยู่อะแต่ของมันแบ่งไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ร่วมมือกันอะ
ป้าซื้อไหมป้า
ซื้อเหรอเอ้ยเรามาขอฟรีนะเนี่ยเราไม่ได้มาขอซื้อนะลูก
โอ้ขอฟรีขอที่อื่นเลยค่ะพี่ชาย
เฮ้ยเขารวยนะเนี่ยเขาขับรถตั้งแพงเขาไม่แบ่งเราเลยลูกใช่ไหมสรุปเขาแบ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
ขอไม่ได้หรอกพี่ชายเราไม่ใช่เพื่อนกันจะมาขอได้ไง
อะไรลูก
เพราะเมื่อกี้ก็ไม่ได้ช่วยผมอะครับก็น่าจะแบ่งไม่ได้นะ
อ่า
เออโอเคครับผมอันนี้ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยสองคน
ชื่อ soda ครับ
ชิโร่ครับผม
อันนี้จะตั้งแก๊งกันหรือเปล่า
อ่ายังไม่ได้คิดจะตั้งแก๊งครับอยู่เป็นเพื่อนกันไปครับตอนนี้
ครับผม
ก็มีเพื่อนตั้งแก๊งแล้วครับแต่ว่ายังไม่อยากไปอะครับอยากถ้าจะตั้งแก๊งก็อยากตั้งกับคนที่แบบค่อยๆรู้จักกันมากกว่าอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
พี่ทำไมพี่ชายจะตั้งแก๊งหาคนเข้าแก๊งเหรอครับ
คือตอนเนี้ยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกันที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนหน่อยครับได้ไหม ไปที่ลับๆตาคนหน่อยได้ไหม
อ่าได้ครับได้ครับที่ไหนอะครับเดี๋ยว
โอเคครับ เดี๋ยวตามมาก็ได้ครับรถฟูเรียสีไหนเอาไปไหนแล้วอ๋อนี่สีฟ้าเนี่ยครับ
ได้ครับ เพื่อนเพื่อน มึงว่าปลอดภัยปะวะ
คนเยอะป่ะป้า
ไอ้เหี้ยเขาคือเขามาขอของเราแล้วเขาจะคุยเรื่องแก๊งคืออะไรวะกูงง
เพื่อนไปก่อน
งงจัดเลยตอนเนี้ย
มันเผื่อมันลากเราไปกระทืบเราจะได้โชว์ฝีมือเพื่อน
นี่มัน เขาลากไปกระทืบนะเดี๋ยวเพื่อนเรามีสองคน
ไม่เราก็อย่าลงรถดิเพื่อน
กล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่อง
เอางั้นเหรอ
เออบิดปะ อย่าเขารอไม่ได้
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยคือ
อย่ามองคนในแง่ร้ายเพื่อนเราแค่ไม่ลงรถ มันอยู่ตรงนี้แหละครับจะเดินไปหน่อยได้ยังไงอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มี
มันจะได้ขึ้น
ไม่มีอะไร
อะไร
รถทันน่ะ
เดินเดิน
โอ้คุณยังไม่เปิดหน้าเปิดตาเลยอ่ะดูดิ
ใช่จริงจริง
ผมจะไว้ใจได้ไง
โอ้คุณก็รู้จักผมไม่ใช่หรอผมไม่อะไรเลย
ไม่ผมก็กลัวหรือเปล่า
เพื่อนถ่ายรูปลงเพื่อนถ่ายรูปลงทวิตเลยบอกว่า หากเกิดเหตุแบบหายตัวไปตามพี่สอง
อ่าเขาเปิดแล้ว
โอ้โห
คนนี้
เขาเปิดแล้ว
สองสอง ไม่มีใครมาเพิ่มเลยครับเนี่ยสองคนเท่าเดิมเลย
ไม่รู้เลยอะเพื่อถามถ้าคุณแบบเรียกเพื่อนมาปิดทางอะไรเงี้ยผมจะออกไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี <laughs> มีป้ากับมีลูกเนี่ยแค่อยู่แค่สองคนเนี่ย
มีที่ไหนอะ
ผมไม่รู้แหละเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะผมไม่รู้จักอ่ะพวกคุณแปลกๆอ่ะพวกผมก็กลัวด
แปลกี
<laughs> ค่อยๆกันเถอะ
เราเหมือนคน เหมือนแบบคนไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมลูกเราอ่ะ
โอ้คุณก็คิดดูดิเอาเมื่อกี้คุณขอของผมแล้วผมไม่ให้แล้วคุณก็เรียกมาคุยคุณคิดดูดิ
เอ้า เพื่อนเสียวหลังว่ามีรถมาข้างหลังเสียวทุกรอบเลยเพื่อน
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มี
ดูกูดูอยู่เพื่อน
โอเคคือตอนเนี้ยผมคุยกับป๊าไว้ว่าอยากจะมีแก๊งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าป๊าเขาป๊าไม่อยากเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ไม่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 เอา
ไม่อะป๊าผมเขาอายุเยอะแล้วเขาก็อยากจะพักเขาไม่อยากเป็นหัวหน้าแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเล็งไว้คนนึงใช่แล้วก็อยากได้แบบเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมเห็นคุณว่ามีT20มีอะไรแล้วคุณก็ขับรถ
Okay.
แบบได้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากให้คุณแบบเป็นหัวหน้า
เอ๊ะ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 
สเปคเลยอ่ะใช่ไหมลูกคนเนี้ย
ใช่ ที่ไปคุยเมื่อกี้คือแบบคุยเล่นๆเฉยๆไม่ได้อยากได้ของจริงๆแต่อยากให้คุณเป็นหัวหน้าแก๊ง
ไอ้เพื่อนทำจริง จริง ทำไมต้องเพื่อนผมอ่ะ
เออทำไมต้องเป็น soda แบบถ้าแค่มีรถมันไม่ได้การันตีได้ว่าแบบ
ผู้หญิงก็เยอะแยะนะ
soda จะเป็นหัวหน้าแก๊งได้เลยนะ
บ้าง
ไม่เราเริ่มจากทำความรู้จักกันก่อนไหม
ใช่
ใช่แต่ว่าก็คือแบบมาบอกไว้ก่อนไงก็คือแบบพูดตรงเลยว่าเอออยากให้มาเป็นหัวหน้าแค่นี้
อ่าเข้าใจเข้าใจ ก็ต้องทำความรู้จักกันก่อนนะครับเพราะว่าพวกผมก็ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆเนาะ
อันนี้พวกผมมาพูดไว้เฉยผมไม่ได้ปุ๊บปั๊บอะไรขนาดนั้นนะแค่คุยกับเล่นๆกับลูกไว้เฉย
โอเคครับผม เอาเพื่อนเพื่อนเอาไง
อืมก็ถ้ามันก็ต้องเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนเหมือนจริงๆ soda เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็มีเพื่อนมาชวนไปทำแก๊งกันเหมือนกันครับแต่ว่าถ้า soda ไม่รู้จักทุกๆคน soda ก็ไม่อยากทำแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องทำแต่ถ้าในอนาคตจะทำอะไรยังไงเดี๋ยวก็ถ้าเรารู้จักกันอะเดี๋ยวจะบอกอีกทีครับ
แต่ถ้าแบบสมมุติว่าเราสนิทกันแล้วเรารู้จักกันหมดทุกคนแล้วแล้วเราโอเคอย่างนี้ก็คือ คุณ soda จะเป็นหัวหน้าแก๊งได้ใช่ไหม
แล้วโอ้แล้ว
ไม่คือเอาคุณผมถามอย่างนี้ก่อนคุณแน่ใจเหรอที่เอาเพื่อนผมเป็นหัวหน้า
เอาไม่แน่ใจจะมาถามเหรอ
ไม่คุณต้องรู้จักมันก่อนจริงๆ ผมย้ำคุณต้องรู้จักมันก่อน คุณ
ผมเห็นเขามานานแล้วครับ
อ๋อ
ใช่
คุณเห็นชุดที่ผมใส่ไหม เนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะเห็นสิ
ผมคิดมานะผมคิดมานะจริงๆคุณอาจจะได้ใส่เหมือนผมนะผมบอกก่อนนะถ้ามันเป็นหัวหน้าเนี่ยผมก็ให้คุณคิดดูอีกทีรู้จักมันก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อคือถ้า ก็คือถ้าเป็นเพื่อนสนิทคุณก็ต้องใส่ชุดตามที่เขาบอกเงี้ยเหรอ
ไม่คือไอ้นี่มันผมพูดไปแล้วไง
ไม่ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วอะ ถ้าเคยเห็น soda แบบ อาจจะไม่เคยเห็นตอน soda ใส่ชุดนี้อะจริงๆ soda ใส่ชุดฟักทองตลอดครับ ใช่แต่ว่าคุณเคยเจอ soda ที่ไหนคุณบอกว่าเจอตลอดอะเพราะปกติ soda ไม่ได้
ที่ผมผลักคุณไง
อ๋อเพื่อนเขาเจอคุณสภาพปกติเพื่อน อ๋อโอเค
โอ้คุณต้องรู้จักอีกเยอะครับจริง
เอาเป็นว่าทำความรู้จักกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะถ้าสมมติว่า ในอนาคต แบบคุณคิดว่าเหมาะสมแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ดีกว่าตอนนี้แบบอาจจะต้องแบบรู้จักกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับมันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่
แต่คือทำไมต้องเป็น soda เป็นหัวหน้าแบบอยากได้หัวหน้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้
ใช่แล้วลูกผมบอกว่าเขาเจอคุณบ่อยได้ยังไงก็เลยแบบเออลองมาคุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าไม่เจอผู้หญิงคนอื่นนะแต่ว่าผู้หญิงคนอื่นเขาแบบเขาไปเป็นคู่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาดูแบบก็เหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไปอ่ะคุณแบบขับรถ
เพื่อน มึง ไม่ธรรมดาจริง
T20 เนี้ยก็ดูเป็นคนพิเศษก็เลยแบบเออ
เออคุณมึงคนพิเศษ
อืม
ลองมาคุยดู
มึง มันไม่ใช่คนปกติเพื่อน
แล้วผมเห็นก่อนหน้านี้คุณขับคูเรียด้วยนะสีชมพูจำได้
ใช่ครับ
คุณก็ไม่ได้ใช้ทรงผมนี้ด้วย แต่ผมจำเสียงคุณได้
โอ้นี่เสียงไม่สบายนะเนี่ยจำได้ด้วยเหรอ
โอ้จำได้อยู่แล้วโอเคครับก็ไม่มี
โอเคครับ
แอบชอบมันหรือเปล่า
อะไรแล้วครับ
มีอะไรครับไม่มีอะไร
ครับผม
หรือเปล่า
ก็ งั้นก็ ทำความรู้จักกันไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อนก็รู้จักกับพ่อเขาใช่ปะล่ะ
รู้จักอยู่แต่ก็ไม่ได้รู้จักเยอะไง
รู้จัก
เหรอ
ผ่านๆเฉยๆครับผมให้ช่วยงานนิดนึง
พ่อเขาเป็นยังไงอะเพื่อนเพื่อนกระซิบหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเขาเป็นคนยังไงวะเพื่อน
พ่อเขารวยมาก
พ่อเขารวยมากเลยเหรอ
เออเขาโคตรนิสัยรวยเลย
นิสัยรวย
แบบเขาจะจีบเพื่อนเขาจะจีบผู้หญิงคนหนึ่งเนี้ย
แล้วทำไงอะ
เขาใช้ตังค์จ้างพวกกูอะมึงคิดดูดิ
จริงเหรอ
เอออันนี้กูกระซิบนะกูกระซิบนะ
เออกูก็กระซิบเหมือนกันเพื่อนเขาไม่ได้ยินหรอก
เออเออเออ ใช่ใช่
แล้วยังไงต่อ
เขาจ้างพวกกูอะคนละ5,000มึงคิดดูดิเพื่อแบบเพื่อ ถามว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะกับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นอะไรกันมึงคิดดูดิ
โอ้เพื่อไปหาให้มึงไปหาข้อมูลเหรอเฮ้ยคุณ
โอ้โห
เอ้ยคุณผู้
ไม่ได้ยินดิ
ผมกระซิบอยู่
โอ้แบบนั้นเลยเหรอวะ
เขารวยนะเขานิสัยรวยมากใช่
เพื่อนหรือว่าเขาจะเล็งกูวะเพื่อนกลัวเหมือนกันนะเนี่ยสวยด้วยดิ
เออมึง เออมึงนี่ดิเออเออเนี่ย
โอเคเพื่อนโอเคเดี๋ยวเขาสงสัยเรากระซิบกันนานเกิน
เออเดี๋ยวเรากระซิบกันได้ใช่ไหมอ่ะเอาเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับโอเคไม่ได้ยินนะลูกเนาะ
ก็งั้น
โอเคครับ
ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนครับมีอะไรก็ทักมาได้ครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเอาเบอร์มาก็ได้ครับ
อ๋อเพื่อนเกือกูอะไรมึงไม่ห่วงเหรอเพื่อนฮัลโหล
7,000 ครับตัวละพันได้ไหมครับ
กูถ้ากูไม่ตักนี่มึงเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะ
ตัวละพันได้ไหมครับ
พอดีเพื่อนผมเขาเป็นแบบไอดอลไงคุณเขาก็เลยให้เบอร์คนอื่นมั่วๆซั่วไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วเป็นไอดอลครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยต้องมี
ขนาดผมเป็นเพื่อนสนิทมันเนี่ยผมยังไม่มีเบอร์มันเลย
ใช่เพื่อนยังไม่มีเบอร์เลย7,000 เองคุณ
ใช่ คิดดูดิมันยอมให้เบอร์คุณแลกกับเงิน7,000เลยนะขนาดผมอะผมเป็นเพื่อนสนิทมันอะยังไม่มีเบอร์เลยเป็นไงเพื่อนกูเป็นงานไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนถ้าเขาอยากเป็นเพื่อนกับเราจริงๆอะเงินแค่7,000มันไม่ได้เยอะอะไรเว้ยเพื่อน
เออเว้ย เขาจะเห็นเงิน 7,000
ใช่กูแค่วัดใจเฉยๆเพื่อน
ดีกว่าแบบ
ยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันคุยกันอีกทีก็ได้ครับ
ได้ครับ
ได้
ครับผม
เจอกันครับ
ครับผม
ครับเจอกันครับ
เชี่ยแค่นี้เขาไม่ใจเลยว่ะเพื่อนดูดิเขาไม่ได้อยากรู้จักเราเว้ย
ครับ เหี้ย
เชี่ยให้7,000นะเพื่อน รถเขาแบบโห
ไปชิงธงดีกว่า
แพงอะเพื่อน
เงินแค่7,000นะเพื่อน
เอ้ย
ดูดี
จริงจริงเพื่อนจริง
แค่7,000น่ะ ให้ไม่ได้อะดูดีเขาไม่มีความจริงใจเลยอะเพื่อน
จริงจริงจริงเพื่อน ไว้ไล่ตีหัวแม่งในคุยโค้งดีกว่าเพื่อนได้ยิงมันบอกว่าเออเอาแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเอาแม่งร้องร้องออกออกเลย
เออไปไล่จีหัวแม่งจริงๆตรงเลย เออ เออ
ตรงไหนที่ตกปลาเพื่อน สรุปมาขับรถบัม สักพักได้เรียกหมอมาจริง โอ้ อะไรอะพี่
<laughs> ก็จะขี่ออกไปดูว่าจะมาตอนไหน ไม่เห็นมาสักที
อยู่คน
ไอ้เฮียนี่
เรียบร้อย
แล้วกูตายไง
ทำไมอะ
เหี้ย กูตายเลย
มึงเรียกมายังเรียกมายัง
โอ้โห
ไอ้สัส
เรียกมายัง
ไม่ต้องเรียกก็ได้ขี่ไปนู่น
ก็ยังไม่ได้เรียก
เรียกมายัง
ถูกกว่าไหม
ยังยัง
อะไรนะ
ยัง
เรียกยัง
ยังไอ้สัส
หัวเราะเสียงนี้แสดงว่ามีบันทึก
กูเจ็บ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเพื่อนชนหมาตายดิน้องเรียกหมาแม่งวิ่งตัดหน้ารถชนหมาตายเมื่อกี้
ทำไมผมรู้
รถก่อนไหม ไปจอดข้างล่างดิเพื่อนนะโหล
ได้มาทุกเทสก่อน
เทสเทสเทส
ฮัลโหลมาแล้วเมื่อกี้ภาพตัด
ตกไหมตกด้วยกันไหมหรือจะแค่ลองรถเฉย
ไปอยู่ไปอยู่ภาพตัดเจอถังขาวแล้วภาพตัดเลย
ๆโอเคโอเค รีบมารีบมา
เดี๋ยวเพิ่
ตกเป็นไหม
งไม่เป็นเพื่อนไม่เคยมาตกปลาเลย
ตกเป็น
ไม่ใช่ชาวประมง
โอเคแล้วก็กดเป็นไหม
กดอะไรอ่ะ
มันจะมีมินิเกมขึ้น
ให้กดอะไรมันให้กดอะไร
กดเลขไงกดเลขฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้ตามที่ถนัด
อ๋อ เฮ้ยเพื่อนลาม เพื่อน
ใจเย็นเพื่อนรอกูด้วยเพื่อนรอกู เพื่อนรอกูก่อน
กูแล้วฉลามตัวอย่างใหญ่
เฮีย เฮีย ฉลามน่ากลัวเฮียตัวเบลอเลยกูแอบก่อน
ขึ้นพี่ ถ้าตก ตกได้ปลาฉลามก็ขึ้น
เนี่ยไปที่เขา mark อ่ะเห็นไหม
เฮ้ยขายตรงนี้เหรอขายข้างนอกเหรอใช่เหรอ
มันไม่รู้
ไม่ได้ขายข้างนอกเหรอ
มึงแค่ต้องไปตาม mark อะ
ไม่ได้ขายในเมืองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เออไปตาม mark ก่อนกูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ครั้งแรก
ไอ้เฮียนี่มัน
ไปตามมามันจะเป็น
เร็วๆรีบ
พา
ร้านขาย
วรถมันแบบเป็นพาวรถอะ
แล้วจะได้หูฉลามมา
ๆเออมึงรีบไปก่อนฮัลโหล
ทำไมมันไม่ที่พาวเออกูรีบอยู่
กูก็ไม่รู้กูตื่นเต้นอยู่เนี่ย
แล้วก็ ได้เงินแดงนิด
มึงตื่นเต้นทำไมแค่ฉลามตัวเดียวว้าย มันต้องโดนตำรวจจับเหรอเพื่อน เราเอาฉลาม
ไม่รู้
ผมลงมาแค่นี้อะ
เราทำผิดเหรอ
ฉลามน่าจะเป็นสัตว์สงวนเขาอ่ะเพื่อน
อ๋อ
เทศมึงจับฉลามผิดกฎหมายเหรอ
กูไม่เคยจับฉลามมาดีมึงเคยจับฉลามด้วยเหรอ
คนปกติเขาไม่จับคนหรอกนะพี่
เชี่ย ต้องไปโพก่อนโอเคครับ
กูรู้แค่ต้องไปตาม mark อะตอนนี้กูไม่รู้เหมือนกัน ทำไมไม่ซ่อมรถวะเพื่อน
มึงเดี๋ยวกูลงรถมึงก็ซ่อมดิ
ได้ได้
นี่ไง
โอ้เพื่อนเอ้ยโอ้เนาะ
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆจะซ่อมแล้วไง
กูซูนเลยอะ
อ๋อเหี้ยมันเป็นสถานที่ มีคนตามมาป่ะเพื่อน เอ้ยทำไมกูเห็นมีมอเตอร์ไซค์ตาม
ไม่มีไม่มีเฮ้ยไอ้เชี่ย เพื่อนเห็นแก๊งเธอปะ
กูเห็นแล้วมันโทรยังไงอะกูก็ไม่เห็นเลยเอ้ยนี่แดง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  เห็นแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม เออก็แค่นั้น
กำลังชำแหละปลาที่เขาเขียนชำแหละด้วย
เออ
มีใครมาป่าวะ เพื่อนไปขับรถมารอตรงนี้ดิ ข้างๆเนี่ยได้ออกง่ายๆเพื่อน
ฝั่งตกปลามีเสียงตำรวจมาแล้วนะ
อ้าว
เชี่ย
เพื่อนว่าถึงเราแน่เลยวะ เพื่อนเอารถมา เพื่อนเอารถมาเพื่อน กูขับกูขับกูขับ
มึงครับมึงครับ
ขึ้นมามันห้าม เข้าป่าไหม ทำไมกูไม่เห็นม้ากับเพื่อนหูฉลาม
ที่มันได้อะไร ไอ้ลองกดใช้หูฉลามดิ
แป๊บนึงเพื่อนเราไปหาที่ปลอดภัยก่อน
มีใครรู้ไหม
เฮ้ยบัตรขายยานี่ไงเปิดนัดสถานที่ขายยามึงตอบสิเฮียเขา
เออ นี่ผมจอดไหม
เดี๋ยวผมไปกาลาดกลางเพื่อน
ถามในวอลแล้วกูจะตอบยังไงเอ๊ะนี่มึงบอก
อ๋อขายยาอยู่เนาะแป๊บนึง
ไหนเพื่อน
กดวอลไม่ได้
อืม
ไหน ไม่เห็นคนเหรอ
มากระดาษกลางมาหาพี่ก็ได้
เห็นเห็นเห็น
โอ้ยรถเกือบตกน้ำ
ตรงนี้มันเหินออกไงวะลืม อ๋อตรงนี้เหินได้เหินออกซ้าย
เหี้ยคืออะไรวะ
27เหรอ
มันต้องกดอะไรอ่ะ
เออมันต้องกดเลย เออเดี๋ยวเหอะมึงอ่ะ ถ้าตำรวจมากูไปเลยนะ
ใจเย็นดีเพื่อน
ไม่มึงแอบได้เขาไม่เห็นมึงหรอก กูแค่เอารถลอกไป
ไอ้เหี้ยตัวกูยังใหญ่
มาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยใส่
มาแล้วเพื่อน
พี่ยักษ์อยู่ไหนอ่ะ
พี่หาอะไรเหินเล่นอยู่
สวัสดีครับพี่ชาย
เดี๋ยวพี่ยาย
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ชาย
เอาผมไปด้วยสิ
ได้ได้อยู่ไหนอ่ะ
ที่เราเจอสายตำรวจ
มึงนานอ่ะมึงนานอ่ะ
เจอสายตำรวจ อันนี้คือ mark เลยวะ มัน mark เลย
กู mark ไว้ก่อนเพื่อนตำรวจเป็นไงเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ยตำรวจเหินไม่ได้ไปรีบไปรีบไปรีบไป ตำรวจงงตำรวจงงรีบไปเลยรีบไปเลย ยึดตำรวจเหินไม่ได้ รีบไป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  เพื่อนเพื่อนมากันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
วันนี้นะคะก็ถือว่าก็สนุกอยู่นะได้เจอกับฟีฟ่าแล้วก็ใครนะ <laughs> จำชื่อพ่อของฟีฟ่าไม่ได้ได้เจอกับฟีฟ่านะคะแต่ว่าเขามาแปลกๆนิดนึงเนาะแต่ถามว่า มีโอกาสที่จะแบบเป็นเพื่อนกันไหมอะไรเงี้ยก็คงมีโอกาสแหละแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการแบบสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันนิดนึง เพราะว่า เราเข้ามารู้จักกันแบบแปลกๆนะคะแล้วก็ ส่วนเรื่องแก๊งก็ยังไม่ได้คิดจะทำยังอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีจุดเปลี่ยนที่ว่ามันควรจะทำอย่างเช่นถ้ามีคนมาขโมยรถแล้วมันมาแบบตีเราอะไรเงี้ยแบบมันซ่าเกินไปมันต้องถูกแบบมันต้องถูกกำราบอะไรเงี้ยเราก็อาจจะคิดอีกทีนึงหรือมีใครมาแย่หรือว่าแก๊งต่างๆมากดทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องออกขึ้นไปสู้กับมันแล้วนะอะไรเงี้ยก็ถึงว่ากันอีกทีนึง นะคะ